เพราะการพัดต่อเนื่องของ กระแสลม ทำให้ คลื่นนั้น เกิดขึ้น วิ่งเข้ากระทบฝั่ง อยู่เนืองๆ เปรียบเหมือนชีวิต ของมนุษย์เรา เพราะมีการ สืบต่อเนื่องของการหายใจเข้าหายใจออกชีวิต จึงทรงอยู่ได้ ถ้าลม หยุดพัดเมื่อไหร่ คลื่นก็สงบทะเลก็สงบ เช่นเดียวกัน กับชีวิตเราเมื่อ หยุดหายใจชีวิตก็สิ้นไป ก็ดับไป หรือเปรียบอีกมุมหนึ่ง ถ้าไม่มี ลมพัด ทะเลก็จะสงบไร้คลื่นลม เหมือนจิตของเราก็เช่นเดียวกัน ถ้าปราศจากกิเลสตัณหา จิตนั้นก็จะสงบ ไม่มี ความวุ่นวายไม่มีการ กระทบกระทั่งใดๆ